ทิวใกล้จะสงกรานต์แล้วครับ เล่นไหนครับเนี่ย
ฝ้าย
ว่า
สงกรานต์เนี่ยกูขอปะแป้งสาวได้ปะ
ปะแป้งสาว
เออ
ได้ทิวทำไมจะไม่ได้ล่ะ โอ้โห
นี่แหละครับ เมียผมอะครับ มันใจดีอย่างนี้แหละครับผมเห็นปะจะปะแป้งให้ก็ได้ โอ้โห มันไม่เคยว่า ไม่เหมือนเมียคนอื่นทุกคน
แต่มึงปะแป้งใครแล้วอะมึงก็หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลย
อะไรเนี่ย
ของมีค่าทั้งหมดไม่ต้องเอาไป เอาแต่เสื้อผ้าไป โอเค รู้เรื่อง หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลย ปะแป้งใครหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลย
กูปะใครปุ๊บหอบเสื้อผ้าปั๊บ
และทองโทรศัพท์อะไรทิ้งไว้กับกูเอาแต่เสื้อผ้าไป ไป อยากปะ อยากปะ นี่ปะกูนี่
กูยังไม่ทันปะเลย มันแค่เรื่องสมมุติ
ไม่สมมุติสมมติอะ
ไม่แค่สมมุติเธอ ไป
ถ้าปะกับใครมึงหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลย
ไม่แค่เรื่องสมมุติเธอเข้าไป
โอ้